สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัยใจเกินร้อย
คนรุ่นเราเชื่อกันมาตลอดว่า ก่อนนอนห้ามกิน เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวย่อยไม่ทัน แต่พอไม่กินอะไรเลย ตื่นมากลับรู้สึกไม่มีแรง เดินช้าลง หัวตื้อๆทุกเช้า แล้วมันเกิดอะไรกับกล้ามเนื้อของเราระหว่างที่เราหลับ คืนนี้ถ้าคุณจะให้ของขวัญกับร่างกายสักคำ ลองมาฟังดูว่าคำเดียวก่อนนอน แบบไหนที่หมอแนะนำให้คนวัยเกษียณ เริ่มกินตั้งแต่คืนนี้เลย คุณเคยนั่งดูทีวีตอน2 ทุ่ม แล้วง่วงจนเผลอหลับไปทั้งที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยไหมครับ ภาพแบบนี้เกิดขึ้นกับหลายคนบ่อยมาก โดยเฉพาะช่วงวัยที่เราเริ่มไม่หิวตอนค่ำหรือไม่อยากกินอะไรหนักๆก่อนนอน แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยกินก็ได้ แต่เคยสังเกตไหมครับว่า ตอนตื่นขึ้นมาบางวันมันไม่รู้สึกสดใสเลย เหมือนร่างกายยังค้าง ยังไม่ฟื้นตัว ยังไม่พร้อมจะลุก ไม่ว่าจะนอนครบ 7 หรือ 8 ชั่วโมงก็ตาม ทั้งที่เราก็นอนจริง หลับจริง แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะครับ บางทีคำตอบมันอยู่ตรงกลาง คืนที่เราคิดว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ร่างกายคนสูงวัยอย่างเรานั้นไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะ แต่สิ่งหนึ่งที่หมอหลายคนพูดตรงกันคือ เวลาหลับคือช่วงที่กล้ามเนื้อเราซ่อมแซมตัวเอง ใช่ครับ ไม่ใช่ตอนตื่น ไม่ใช่ตอนออกกำลังกาย แต่มันคือช่วงเวลาที่เราหลับอยู่จริง ๆ และการซ่อมแซมนั้นมันต้องใช้พลังงานเล็กน้อยที่ได้มาจากสิ่งที่เรากินเข้าไปก่อนนอนนี่แหละครับ ถ้าร่างกายไม่มีสารอาหารพอ แม้จะนอนหลับ ร่างกายก็อาจทำงานซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่ เหมือนเราจะซ่อมหลังคา แต่ไม่มีไม้ ไม่มีตะปู แล้วแค่นอนรอให้มันซ่อมตัวเอง ยังไงก็คงไม่ไหวใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราลองมองอีกแบบว่า การดูแลกล้ามเนื้อของเราในวัยนี้ ไม่ได้ขึ้นกับยากล้ามเนื้อ หรือการเดินวันละ19,000เท่านั้น แต่มันอาจเริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ที่เรามองข้ามมาตลอดก็ได้ เช่น แค่คำหนึ่งก่อนนอน ที่อาจเปลี่ยนคุณภาพการหลับและการตื่นของเราในวันถัดไป บางคนอาจรู้สึกว่าไม่กินอะไรเลยก่อนนอนก็ดีแล้ว จะได้ไม่อึดอัดท้อง จะได้นอนหลับสบาย แต่ความจริงที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือ กล้ามเนื้อของผู้สูงวัยไม่ได้ต้องการอาหารเยอะหรอกครับ มันต้องการแค่พลังงานพอประมาณ เพื่อใช้ซ่อมแซมตัวเองตอนเราหลับลึกเท่านั้นเอง หลายคนเข้าใจว่าการงดอาหารตอนกลางคืน คือทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด กลัวอ้วน กลัวแน่นท้อง หรือบางทีก็แค่ไม่อยากเสียเวลาทำอะไรก่อนนอน แต่รู้ไหมครับว่า พฤติกรรมแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นซ้ำๆ โดยเฉพาะในคนวัยเกษียณ มันอาจทำให้ร่างกายไม่มีพลังงานเหลือสำหรับซ่อมแซม สิ่งที่เสื่อมสภาพในตัวเราตลอดวัน เราอาจไม่รู้หรอกครับว่า ตั้งแต่วัย 60 ขึ้นไป กล้ามเนื้อของเราจะค่อยๆ หายไปทุกปี ปีละ 1-2%โดยเฉลี่ย แม้จะไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเลยก็ตาม ภาวะนี้มีชื่อว่าซาโคพีเนีย และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ โดยไม่มีอาการชัดๆ ให้เห็นในช่วงแรก ๆ เรารู้ตัวอีกทีตอนที่รู้สึกว่าเดินไม่คล่อง ลุกไม่เร็ว หรือมีแรงลดลงแบบไม่ทราบสาเหตุ แล้วเราก็โทษอายุ แต่จริง ๆ แล้วบางทีมันไม่ใช่เรื่องอายุอย่างเดียวหรอกครับ มันอาจเป็นแค่กล้ามเนื้อที่ไม่ได้รับการเติมเต็มเลยตอนกลางคืนก็ได้ ถ้าเรามองดูดีๆ มื้อเย็นสำหรับคนสูงวัยจำนวนมาก มักจะจบลงเร็วมาก บางคนกินตั้งแต่5โมงเย็นแล้วเข้านอน3ทุ่ม นั่นคือเวลาถึง 4 ชั่วโมง ที่ร่างกายไม่มีอะไรเข้าไปเติมเลย และนั่นแหละครับ คือช่วงที่ร่างกายเริ่มดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อที่มีอยู่เดิมมาใช้แทน โดยเฉพาะถ้าไม่มีสารอาหารสำรองเหลืออยู่มากพอ ก็เหมือนเราหยุดส่งอิฐไปให้ช่างที่กำลังซ่อมบ้าน แล้วก็สงสัยว่าทำไมซ่อมไม่เสร็จสักที จากเรื่องนั้นมันยังมีอีกสิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง ก็คือความรู้สึกตอนตื่นเช้าที่มันบอกเราไกลๆว่าร่างกายเราซ่อมตัวเองได้แค่ไหน เมื่อคืนก่อนคุณเคยตื่นเช้ามา แล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนบ้างไหมครับ ลืมตาขึ้นมาก็ยังรู้สึกหนักหัว ขาไม่มีแรง ลุกจากเตียงช้ากว่าปกติ ทั้งที่เมื่อคืนก็ไม่ได้ตื่นบ่อย ไม่ได้ฝันร้ายอะไร มันเป็นความรู้สึกแปลกๆ เหมือนร่างกายยังค้าง เหมือนไม่ได้ผ่านการซ่อมแซมที่ควรจะเกิดขึ้นระหว่างหลับ บางทีเราอาจไม่ได้ขาดแค่เวลานอนหรอกครับ แต่อาจขาดวัตถุดิบในการฟื้นตัวต่างหาก สิ่งเล็กๆ อย่างการเติมพลังเล็กน้อยก่อนนอน อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันคิดถึง เพราะในวัยนี้เราไม่ได้ต้องการอาหารเพื่อโตเหมือนเด็กๆแล้ว เราต้องการมันเพื่อประคองตัวเองให้อยู่ดี ให้ลุกจากเตียงได้อย่างมั่นคงในทุกเช้า และในบางคืนแค่คำเล็กๆคำเดียวก่อนนอน อาจเป็นจุดเริ่มต้นของวันใหม่ที่ไม่รู้สึกอ่อนแรงได้ครับ ถ้าคุณนึกถึงคนที่คุณรัก คนที่มักตื่นเช้ามาแล้วบ่นว่าไม่มีแรง ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาฟังดูนะครับ บางทีเรื่องง่าย ๆ แบบนี้อาจช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นกว่าที่คิดได้ครับ ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกคือความเสื่อมของกล้ามเนื้อไม่ได้เริ่มตอนที่เราเดินไม่ไหว แต่มันเริ่มจากคืนธรรมดาธรรมดาที่เราปล่อยให้ร่างกายหลับ โดยไม่มีอะไรไปช่วยเติมเต็มเลย เมื่อคืนคุณหลับดี แต่ว่าร่างกายคุณซ่อมตัวเองได้จริงหรือเปล่า ฟังดูอาจเป็นคำถามธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องใหญ่ ที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไปครับ เพราะสิ่งที่ทำให้ผู้สูงวัยหลายคน หมดแรงโดยไม่รู้ตัว อาจไม่ใช่โรคไม่ใช่อายุ มันคือกล้ามเนื้อที่กำลังหายไปเงียบๆ และไม่มีใครบอกเลย ว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เรานอน แต่ไม่มีอะไรอยู่ในท้องเลยสักอย่าง เมื่อคืนคุณหลับดี แต่คุณแน่ใจไหมครับ ว่าร่างกายของคุณหลับดีด้วย ฟังดูคล้ายกัน แต่จริง ๆ แล้วมันต่างกันมากเลยนะครับ เพราะช่วงวัยนี้ถึงเราจะนอนหลับสนิท แต่ถ้าร่างกายไม่มีพลังงานเพียงพอ ในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ใช้มาตลอดทั้งวัน อาจค่อยๆ หายไปทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มีชื่อเรียกภาวะนี้ครับว่าซาโคพีเนีย เป็นภาวะที่กล้ามเนื้อในร่างกายของผู้สูงอายุจะค่อยๆ ลดลงทุกปี โดยเฉลี่ยประมาณ 1-2%ต่อปี แม้ว่าเราจะยังใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ป่วย ไม่ได้ขาดสารอาหารแบบชัดเจน แต่มวลกล้ามเนื้อจะค่อยๆ หายไปตามธรรมชาติของวัย ลองคิดดูนะครับ ถ้าเวลาผ่านไป 5 ปีแบบไม่รู้ตัว เราอาจเสียกล้ามเนื้อไปแล้วถึง 10%โดยไม่ทันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในกระจก แล้วสัญญาณแรกมันมาจากไหน มันไม่ได้มาจากการปวด มาจากการบาดเจ็บ แต่มันมาจากสิ่งเบาๆ อย่างนั่งนานแล้วลุกไม่ขึ้น หรือเดินขึ้นบันไดแล้วต้องหยุดพัก ทั้งที่เมื่อก่อนคุณทำได้แบบไม่ต้องคิด นี่แหละครับ กล้ามเนื้อที่กำลังส่งสัญญาณว่าฉันกำลังอ่อนแรงแล้วนะ และในทุกคืนที่เราหลับโดยไม่มีสารอาหารหล่อเลี้ยงเลย นั่นแหละครับ คือโอกาสที่ร่างกายจะไปดึงเอากล้ามเนื้อที่มีอยู่น้อยลงทุกที มาใช้เป็นพลังงานแทน แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนมองอีกมุมว่าช่วงหลังมื้อเย็นจนถึงเข้านอนนั้น มันไม่ใช่แค่เวลารอให้ตาเริ่มปิด แต่มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านที่มีผลต่อการรักษากล้ามเนื้อโดยตรงล่ะครับ เคยสังเกตไหมครับว่า มื้อเย็นของเราสมัยนี้มักจะจบลงเร็วขึ้นเรื่อยๆ บางบ้านกินกันตั้งแต่5โมงเย็น พอเสร็จแล้วก็เก็บล้าง นั่งดูทีวี แล้วเข้านอนประมาณ3ทุ่ม ฟังดูเป็นกิจวัตรธรรมดา แต่ในทางร่างกายนั่นคือช่วงเวลาถึง 4 ชั่วโมง ที่ร่างกายเราไม่ได้รับอะไรเพิ่มเติมเลย ทั้งที่นี่คือช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญที่สุดของวัน และสิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันคิด ก็คือช่วงเวลานี้แหละครับ ที่ร่างกายเริ่มเตรียมเข้าสู่การซ่อมแซมตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนัง ระบบย่อย หรือแม้แต่กล้ามเนื้อที่เราใช้มาตลอดวัน ล้วนต้องการพลังงานระดับเบา เพื่อให้ระบบภายในทำงานได้อย่างเต็มที่ แต่เมื่อไม่มีอะไรอยู่ในท้องเลย ร่างกายจึงต้องดึงพลังงานสำรองจากที่อื่น ซึ่งบ่อยครั้งก็คือกล้ามเนื้อที่ยังหลงเหลืออยู่ ภาพหนึ่งที่ผมอยากให้คุณลองนึกตามนะครับ เหมือนบ้านที่หลังคารั่ว แล้วช่างเข้ามาซ่อมตอนดึก แต่เจ้าของบ้านไม่ได้เตรียมไม้ไว้เลย ไม่มีตะปู ไม่มีอุปกรณ์ ช่างก็ทำอะไรไม่ได้ แม้จะอยากช่วย ร่างกายเราก็คล้ายกัน ถ้าคุณไม่ให้วัตถุดิบเลยก่อนหลับ มันก็ไม่มีอะไรจะใช้ซ่อมตัวเองระหว่างคืนนั้น บางคนอาจคิดว่ากินนิดเดียวมันจะช่วยอะไรได้ แต่จริง ๆ แล้วในวัยของเราแค่พลังงานเล็กน้อยในช่วงก่อนนอน ก็เพียงพอสำหรับไม่ให้ร่างกายไปเผาผลาญของเก่าแล้วครับ และนี่เองที่ทำให้หลายคนตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมความรู้สึกเหมือนยังไม่ฟื้นเต็มที่ ทั้งที่นอนครบทุกชั่วโมง คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันยังไม่พร้อมเริ่มวันบ้างไหมครับ ไม่ได้ปวด ไม่ได้เป็นไข้ แต่แค่รู้สึกว่าขาไม่มีแรง หัวตื้อๆ ลุกจากเตียงช้ากว่าปกติ เดินไปห้องน้ำก็เหมือนต้องใช้สมาธิมากกว่าทุกวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ และมันไม่ได้เป็นเพราะคุณขี้เกียจหรือเพราะแก่แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้อย่างที่ใครบางคนเคยพูดไว้ด้วย สิ่งที่ตามมาจากนั้นคือเราจะเริ่มชินกับความรู้สึกไม่มีแรง ชินกับการใช้ชีวิตแบบประคองตัว แล้วสุดท้ายก็หยุดสังเกตไปเลย ว่ากล้ามเนื้อเรากำลังอ่อนลงแค่ไหน ทั้งที่จริง ๆ แล้ว การดูแลกล้ามเนื้อไม่ใช่เรื่องของฟิตเนสหรือการออกกำลังหนัก ๆ เสมอไป มันอาจเริ่มจากแค่คำเล็ก ๆ คำเดียวก่อนนอนก็ได้ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันใกล้ตัว ลองเริ่มเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ วันนี้ได้นะครับ ไม่ต้องปรับเยอะ ไม่ต้องนับแคล ไม่ต้องกลัวน้ำตาลสูง แค่รู้ว่าร่างกายของคุณยังต้องการอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยฟื้นตัวตอนหลับเท่านั้นเอง และถ้าคุณนึกถึงใครสักคนที่ชอบบ่นว่าตื่นแล้วเหนื่อยอยู่บ่อยๆ ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาฟังดูนะครับ บางทีคำเล็กๆ ก่อนนอนของเขา คืนนี้อาจช่วยให้พรุ่งนี้เช้าของเขาลุกได้แบบมีแรงจริง ๆ
แต่สิ่งที่หลายคนมองข้าม คืออาหารก่อนนอนแบบไหนล่ะ ที่ไม่ใช่แค่พออิ่ม แต่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้จริง คำตอบนี้แหละครับ ที่เรากำลังจะพาไปเจอกันในช่วงถัดไป ฟังดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ แค่กินก่อนนอนสักเล็กน้อย แต่คำถามต่อมาคือ ต้องกินอะไร แล้วมันช่วยกล้ามเนื้อเราได้จริงไหม เพราะนี่แหละครับ คือสิ่งที่คนมักมองข้าม กล้ามเนื้อไม่ได้สร้างตอนเราตื่น กล้ามเนื้อมันสร้างตอนเราหลับ แล้วถ้าเราหลับทั้งที่ไม่มีอะไรให้มันใช้เลย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง หลายคนเข้าใจว่าการสร้างกล้ามเนื้อมันต้องออกกำลังกายเท่านั้น ต้องยกเวท ต้องเดิน ต้องใช้แรง แต่รู้ไหมครับว่า ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยก็คือ ร่างกายเราสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อในตอนที่เราหลับต่างหาก ไม่ใช่ตอนที่เราตื่น ไม่ใช่ตอนที่เราออกแรง แต่มันคือช่วงกลางคืนที่คุณนอนนิ่ง ๆ อยู่บนเตียงนั่นแหละครับ ที่เครื่องจักรในร่างกายเริ่มลงมือซ่อมแซมตัวเองอย่างเงียบ ๆ ในช่วงที่เราหลับลึก ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนชื่อว่าโกรทฮอร์โมนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ซ่อมเซลล์ และฟื้นฟูระบบต่างๆ แต่ฮอร์โมนนี้จะทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อมีวัตถุดิบในร่างกายเพียงพอ โดยเฉพาะกรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน ถ้าคุณไม่ได้กินอะไรเลยก่อนนอน แล้วโปรตีนในกระแสเลือดมีไม่พอ ร่างกายก็ไม่มีวัตถุดิบจะใช้ในการสร้างหรือซ่อมอะไรเลย ลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนบ้านที่วางแผนไว้หมดแล้วว่าจะซ่อมคืนนี้ มีช่างพร้อม มีไฟสว่าง แต่ไม่มีอิฐ ไม่มีปูน ไม่มีวัสดุ แล้วคุณจะซ่อมอะไรได้บ้าง ร่างกายเราก็แบบนั้นเลยครับ มันพร้อมจะซ่อมตอนหลับลึก แต่มันต้องมีวัตถุดิบให้มันก่อนนอนเล็กน้อย แค่เล็กน้อยก็พอแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามมาตลอด เพราะเราโตมากับความเชื่อว่ากินก่อนนอนเท่ากับอ้วน แต่ในวัยนี้เราไม่ได้กินเพื่อสะสม เรากินเพื่อให้ร่างกายมีของไว้ซ่อมตัวเองเท่านั้นเอง จากตรงนี้เราอาจเริ่มมองคำว่าอาหารก่อนนอนเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ศัตรูของสุขภาพ แต่มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณยังอยู่กับคุณได้อีกนาน ถ้าคืนนี้คุณแค่เพิ่มคำเดียวก่อนนอนเข้าไป ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องวุ่นวาย แค่คำเล็กๆ ที่มีประโยชน์ต่อกล้ามเนื้อ เช่น โยเกิร์ตไม่หวาน นมอุ่น หรือแม้แต่ไข่ต้มครึ่งฟอง สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่สำหรับร่างกายของคนวัยเกษียณแล้ว มันคือวัตถุดิบที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ แบบที่ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องพึ่งการออกกำลังหนักๆ และที่สำคัญไม่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรเลย เพราะตอนที่คุณหลับ คุณไม่ได้แค่พัก แต่ร่างกายคุณกำลังลงมือซ่อมแซมในแบบที่เราอาจไม่รู้ตัว และคำเล็กๆ ก่อนนอนนั่นแหละ คือการยื่นไม้ ยื่นปูน ให้ช่างในร่างกายได้ทำงานของเขาอย่างเต็มที่ ฟังดูอาจไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่หลายคนลองแล้ว และเขาบอกเหมือนกันว่ามันต่างจริง ๆ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกมีแรงมากขึ้น เดินลื่นขึ้น คิดชัดขึ้น ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ครับ มันคือการให้โอกาสร่างกายทำในสิ่งที่มันทำได้อยู่แล้ว แค่ไม่เคยมีของให้มันทำเท่านั้นเอง ถ้าคืนนี้คุณจะลองไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต แค่เตรียมโยเกิร์ตถ้วยเล็กๆ ไว้ใกล้หัวเตียง หรือกล้วยหอมครึ่งลูกกับนมอุ่นหนึ่งแก้วก่อนนอน ลองฟังดูว่าพรุ่งนี้เช้าร่างกายคุณจะบอกอะไรกลับมาบ้าง
เพราะงั้นครับ ลองมาดูกันว่า 6 อย่างที่หมอแนะนำให้กินก่อนนอนนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งในคู่เบสิกที่หลายคนมองข้าม แต่หมอจำนวนมากกลับแนะนำอยู่เสมอ นั่นคือนมอุ่นกับกล้วยหอมครับ ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่กลไกเบื้องหลังมันไม่ธรรมดาเลย เพราะในกล้วยมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ชื่อว่าทริปโตแฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซโรโทนิน และต่อเนื่องไปจนถึงเมลาโทนิน ที่ช่วยให้คุณหลับลึกขึ้นได้จริง ๆ และเมื่อเราหลับลึก ระบบในร่างกายจะเริ่มซ่อมแซมกล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพที่สุด นมอุ่นหนึ่งแก้วเล็กๆ ผสมกับกล้วยหอมครึ่งลูก ไม่เพียงแค่ช่วยให้ท้องไม่ว่างจนเกินไปก่อนนอน แต่ยังช่วยให้สารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงหลับลึกโดยไม่รบกวนการพักผ่อน ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่นอนไม่หลับบ่อยๆ หรือตื่นมาแล้วรู้สึกเพลีย ลองสูตรนี้ดูสักครั้งนะครับ เพราะในกลุ่มผู้สูงวัยที่เริ่มมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ วิธีง่ายๆ แบบนี้แหละ ที่ได้ผลโดยไม่ต้องพึ่งยา
บางคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่าควรกินตอนไหน แนะนำว่าให้ดื่มนมอุ่นสักแก้วก่อนเข้านอน 30 นาที แล้วตามด้วยกล้วยหอมครึ่งลูก หรือจะปั่นรวมกันแบบสมูทตี้ก็ยังได้ครับ ถ้าช่วงค่ำคุณมักจะนั่งดูทีวี ลองวางแก้วนมไว้บนโต๊ะเล็กข้างโซฟา แล้วเตรียมกล้วยวางไว้ข้างๆ มันจะไม่รู้สึกเหมือนเป็นภารกิจ แต่มันคือของว่างที่ช่วยให้ร่างกายคุณทำหน้าที่ได้ดีกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แล้วถ้าคุณไม่ชอบนมหรือแพ้นมล่ะ ยังมีทางเลือกอีกหลายอย่างที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของกินคำเล็กๆ ที่ย่อยง่ายและให้ประโยชน์ใกล้เคียงกัน ถ้าคุณไม่ชอบนมหรือแพ้นม ไม่ต้องกังวลครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่เบา ทานง่าย และเหมาะกับร่างกายผู้สูงวัยมากๆ นั่นก็คือโยเกิร์ตไม่หวานครับ โยเกิร์ตชนิดนี้ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายมาก ไม่แน่นท้อง และไม่ต้องเคี้ยวเยอะ เหมาะกับคนที่มักจะรู้สึกไม่อยากกินอะไรช่วงดึก แต่ก็ไม่อยากปล่อยให้ท้องว่างจนเกินไป และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ โยเกิร์ตยังช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร ซึ่งมีผลต่อคุณภาพการนอนโดยตรง เพราะถ้าร่างกายไม่ต้องทำงานหนักกับของกินที่ย่อยยาก มันก็จะมีพลังเหลือไว้ซ่อมแซมส่วนอื่น ๆ ได้อย่างเต็มที่ หมอบางท่านยังแนะนำว่าถ้าเลือกโยเกิร์ตให้ดูที่รสธรรมชาติ หรือไม่มีน้ำตาลเพิ่ม เพราะในผู้สูงวัย ระบบน้ำตาลในเลือดอาจแปรปรวนได้ง่าย ถ้ากินของหวานก่อนนอนมากเกินไป ดังนั้นโยเกิร์ตรสจืด 2-3 คำก่อนเข้านอน จึงเป็นตัวเลือกที่พอดี ไม่ต้องเยอะ แต่ให้ประโยชน์แบบเงียบๆระหว่างที่คุณหลับอยู่ อีกอย่างที่หลายคนชอบคือโยเกิร์ตเก็บง่ายครับ แค่เปิดฝาก็ทานได้เลย ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอุ่น ถ้าคุณรู้สึกง่วงแล้ว แต่ยังอยากเติมอะไรนิดๆก่อนนอน ลองเปิดโยเกิร์ตถ้วยเล็กๆ ทานเบาๆสัก2-3คำ แล้วตามด้วยการนั่งเงียบๆบนเตียงสักครู่ก่อนหลับ บางทีแค่นั้นก็พอให้คุณนอนลึกขึ้นได้แบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบรสเปรี้ยวของโยเกิร์ต หรืออยากได้รสสัมผัสที่นุ่มกว่า ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือไม่ถนัดอาหารจากสัตว์เลย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ถนัดทานนมหรือโยเกิร์ตเลย อีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้สูงวัย ก็คือเต้าหู้กับงาดำครับ ฟังดูอาจไม่ค่อยถูกพูดถึงในบริบทอาหารก่อนนอน แต่ความจริงแล้วทั้งสองอย่างนี้ให้โปรตีนที่ดี และเหมาะกับช่วงเวลากลางคืนมากๆ โดยเฉพาะในร่างกายที่ต้องการพลังงานระดับเบาๆ เพื่อซ่อมแซมตัวเอง เต้าหู้มีโปรตีนจากพืชที่ย่อยง่าย ไม่หนักท้อง และไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดเหมือนอาหารหนักๆ ส่วนงาดำโดยเฉพาะแบบคั่วและบดละเอียด จะช่วยเสริมแคลเซียม และมีกรดไขมันดีที่สนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อและกระดูกเบาๆในยามหลับ หลายบ้านอาจคุ้นกับการใส่เต้าหู้ลงในซุป หรือต้มจืดตอนเย็น ถ้าเย็นนั้นคุณทำเมนูเต้าหู้อยู่แล้ว ลองตักเก็บไว้เล็กน้อยก่อนล้างหม้อ แล้วโรยงาดำบดลงไปเพิ่มอีกสักช้อน เก็บไว้ในถ้วยเล็กๆ พอให้ทานก่อนนอนแค่ไม่กี่คำ แค่นั้นก็พอแล้วครับ ไม่ต้องทำใหม่ ไม่ต้องเตรียมเยอะ หรือถ้าคุณชอบของหวานเบาๆ เต้าหู้ขาวนุ่มๆ กับงาดำบดเล็กน้อย เติมน้ำผึ้งปลายช้อน ก็ช่วยให้รู้สึกอบอุ่น และสบายใจก่อนหลับได้ดี แถมยังได้ประโยชน์จากกรดอะมิโนและแร่ธาตุธรรมชาติในงาดำอีกด้วย บางคนบอกว่าแค่เปลี่ยนจากปล่อยให้ท้องว่าง มาเป็นทานของเบาๆที่ย่อยง่าย และมีประโยชน์แบบนี้ก่อนนอนไม่กี่วัน ก็รู้สึกได้เลยว่า ตื่นมามีแรงมากขึ้น เดินลื่นขึ้น แม้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอื่นในชีวิตเลยครับ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ถนัดของนิ่มๆ หรืออยากได้อะไรกรุบๆ เคี้ยวเพลินๆ แต่อยู่ในปริมาณที่พอดี ของที่วางอยู่ในขวดโหลหน้าตู้เย็นอย่างถั่วอัลมอนด์หรือวอลนัทอาจเป็นคำตอบที่ง่ายกว่าที่คิดครับ อีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่อยากเตรียมอะไรยุ่งยาก คือถั่วอัลมอนด์หรือวอลนัทครับ ของกินเล่นที่เคี้ยวง่าย แต่ซ่อนคุณค่าต่อกล้ามเนื้อไว้มากกว่าที่คิด ถั่วเหล่านี้มีไขมันดีที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และมีแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทในการคลายกล้ามเนื้อทำให้คุณนอนหลับได้ลึกขึ้น และรู้สึกฟื้นตัวมากขึ้นเมื่อตื่นเช้า ที่สำคัญคือไม่ต้องกินเยอะเลยครับ แค่อัลมอนด์ 3-5 เม็ดหรือวอลนัท 1-2 ชิ้นเล็กๆ ก็พอแล้ว เพราะร่างกายของคนวัยนี้ไม่ได้ต้องการพลังงานมากมาย แต่ต้องการความพอดี และไม่สร้างภาระต่อระบบย่อยตอนกลางคืน ถ้าใครชอบของกรุบๆ หรือมีพฤติกรรมชอบหยิบขนมกินตอนดึกอยู่แล้ว เปลี่ยนจากขนมขบเคี้ยวไปเป็นอัลมอนด์ไม่เค็มสักกำมือเล็กๆ วางไว้ใกล้หัวเตียง หรือในตลับเล็กๆ บนโต๊ะข้างโซฟา คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังกินของเล่นเบาๆอยู่ แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังให้วัตถุดิบที่มีคุณภาพกับร่างกายก่อนหลับ บางคนเริ่มจากแค่นี้ครับ แล้วรู้สึกว่าตื่นเช้ามาหายงัวเงีย เหมือนสมองเริ่มติดไวขึ้น ขาเดินลื่นกว่าเดิม ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารแบบพอดีก่อนนอน มันก็ไม่ต้องไปดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อสำรองมากตลอดทั้งคืนเหมือนเดิม
แต่ถ้าคุณไม่ถนัดของกรุบกรุบหรืออยากได้อะไรที่รสสัมผัสนุ่มๆ แบบอาหารเช้า ยังมีอีกทางเลือกที่หลายคนมองข้าม แต่เหมาะกับปิดท้ายวันแบบพอดีพอดีครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบของหวาน หรือไม่ถนัดอาหารแนวนมหรือถั่ว ยังมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่นุ่มเบา และอยู่ท้องกำลังดีสำหรับเวลาก่อนนอนครับ นั่นคือไข่ต้มครึ่งฟอง หรือข้าวต้มขาวคำเล็กๆ กับเต้าหู้ไข่ ไข่ถือเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ที่มีกรดอะมิโนครบถ้วน และที่สำคัญคือย่อยง่าย ถ้าทานในปริมาณพอดีช่วงก่อนนอน โดยเฉพาะไข่ต้มสุกพอดีสักครึ่งฟอง จะให้โปรตีนเบาๆที่เพียงพอต่อการซ่อมแซมกล้ามเนื้อในช่วงกลางคืน โดยไม่ทำให้รู้สึกแน่น หรือรบกวนการหลับ อีกตัวเลือกหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกว่าคือข้าวต้มขาวคำเล็กๆ โดยเฉพาะถ้าใส่เต้าหู้ไข่หั่นบางๆ ลงไปด้วย จะช่วยให้ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตย่อยง่าย และโปรตีนแบบเบาๆ ไม่มันไม่หวานเกินไป ทานแค่นิดเดียวก่อนนอนไม่ต้องอิ่ม แค่พอให้ร่างกายมีของใช้ตอนหลับก็เพียงพอแล้ว คุณอาจตักข้าวต้มที่เหลือจากมื้อเย็นใส่ถ้วยเล็กๆ เก็บไว้ แล้วอุ่นนิดเดียวก่อนเข้านอน หรือแบ่งไข่ต้มไว้ครึ่งฟอง วางในจานเล็กๆ ข้างหัวเตียงทำให้การกินก่อนนอนไม่ใช่ภาระ แต่เป็นของว่างที่ร่างกายคุณรออยู่ต่างหาก บางคนลองแล้วตื่นมารู้สึกหัวโล่งขึ้น เหมือนสมองเริ่มติดไวขึ้น ขาเดินลื่นกว่าเดิม ทั้งที่ไม่ได้ออกกำลังเพิ่ม ไม่ได้กินวิตามินอะไรใหม่ ๆ เลย แค่มีคำเล็กๆคำนั้นก่อนนอน
สุดท้ายแล้วอาหารก่อนนอนไม่ได้มีไว้แค่เพื่ออิ่ม แต่มันคือของวิเศษเล็กๆ ที่ช่วยให้ร่างกายคุณซ่อมตัวเองได้อย่างเงียบๆ ในช่วงเวลาที่คุณคิดว่ากำลังพัก ทั้งหมดที่เราพูดถึงอาจดูเหมือนของเล็กๆ ใช่ไหมครับ กล้วยหอมหนึ่งคำ นมอุ่นหนึ่งแก้ว ไข่ต้มครึ่งฟอง หรือข้าวต้มถ้วยเล็กๆ แต่มันไม่เคยเล็กสำหรับร่างกายของเราเลยครับ เพราะในคืนหนึ่งที่คุณเลือกให้ของเล็กๆ เหล่านี้กับตัวเอง ร่างกายคุณอาจเลือกให้แรงกลับคืนมากับคุณในเช้าวันถัดไปได้ด้วย คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่ร่างกายของคุณแค่ขาดของเล็กๆ ที่มันรออยู่ในคืนที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะอายุ ไม่ใช่เพราะสุขภาพแย่ลงแบบห้ามไม่ได้ แต่อาจเป็นเพราะคุณยังไม่ได้เติมอะไรให้มันเลยก่อนหลับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณดูแลบ้าน ดูแลคนอื่นมากมาย บางคืนคุณเองก็เหนื่อยจนลืมดูแลตัวเอง แต่วันนี้ถ้าจะมีสักคำที่ให้ตัวเองก่อนนอน ก็ถือว่าไม่เสียหายใช่ไหมครับ บางทีเรารู้สึกหมดแรง ไม่ใช่เพราะร่างกายแย่ลง แต่เพราะมันแค่ไม่มีพลังจะฟื้นตัวต่างหาก กล้ามเนื้อของคนเราไม่ได้ต้องการยากล้ามเนื้อ หรือโปรตีนกระป๋องอะไรหรูหรา มันต้องการแค่ความใส่ใจระหว่างหลับ ซึ่งเริ่มต้นได้ง่ายมากๆ ด้วยสิ่งที่มีอยู่แล้วในบ้านคุณ คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต ไม่ต้องนับแคล ไม่ต้องนั่งอ่านฉลากโภชนาการ แค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว ว่าก่อนนอนเราไม่ได้แค่ปิดไฟ แต่เรากำลังส่งของให้ร่างกายเพื่อใช้ฟื้นตัวคืนนี้ คุณดูแลคนอื่นมาทั้งชีวิต คืนนี้ให้ตัวเองสักคำก็ได้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยฟังดูว่าร่างกายของคุณตอบกลับมาว่ายังไง คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งวันก็ได้ครับ แค่ตอนก่อนจะขึ้นเตียง ลองหยิบอะไรเล็กๆ สักอย่างที่เราเล่าไว้ กล้วยครึ่งลูก นมอุ่นเล็กน้อย ถั่ว3เม็ด หรือข้าวต้มคำเดียว ไม่ต้องแน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะ work หรือเปล่า แค่ลองดู แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยฟังร่างกายตัวเองดูอีกที บางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนวัยเรา อาจไม่ต้องเริ่มจากเข้ายิม หรือกินวิตามินแพงๆ แต่มันเริ่มจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในบ้าน และยื่นให้ตัวเองอย่างตั้งใจครั้งละนิด ถ้าคุณลองทำคืนนี้ แล้วตื่นขึ้นมารู้สึกว่ามีแรงมากกว่าที่คิด ผมอยากชวนคุณแบ่งเรื่องนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ บางทีเพื่อนคุณหรือพี่สาวหรือแฟนเก่าที่อยู่บ้านข้างๆ อาจกำลังหมดแรงในแบบเดียวกัน แล้วแค่คลิปนี้ก็อาจเป็นสิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนเช้าของเขาได้เหมือนกัน คืนนี้เริ่มจากแค่หนึ่งคำก็พอ แล้วค่อยว่ากันอีกทีพรุ่งนี้ครับ